รมนูญฉบับประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยเร็วที่สุด โดยยึดโยงกับประชาชนและหลักการของประชาธิปไตย พรรคร่วมรัฐบาลนะครับต้องปฏิบัติตามนี้ ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้แล้วจะลงเรือลำเดียวกันได้ยังไงต่อไปอ่ะผมรู้ว่าคุณขวางอันนี้เพื่อถ่วงไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญซึ่งมันแก้ยากอยู่แล้วตอนที่ฉีกรัฐธรรมนูญมันง่ายแสนง่าย เอาแค่ 4-5 คนมานั่งผบ.ทบ.ผบ.ทอ.ผบ.ทร.ผบ.ตร.ฉีกเลย เงียบสงัดเหมือนป่าช้า แล้วเขาก็สร้างประติมากรรม คือรัฐธรรมนูญปี 60 ที่มีปัญหาเนี่ยครับ มีปัญหาจริงๆเวลาจะแก้ไขบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็แก้ไขยากยากยิ่งยากเกินไป แบบไม่อยากให้แก้ไขเลย ท่านครับ แถลงนโยบายด้วยกัน นี่เป็นคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร หน้า 12 รัฐบาลจะเร่งจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยเร็วที่สุด โดยยึดโยงกับประชาชนและหลักการของประชาธิปไตย พรรคร่วมรัฐบาลนะครับต้องปฏิบัติตามนี้ ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้แล้วจะลงเรือลำเดียวกันได้ยังไงต่อไปอ่ะผมรู้ว่าคุณขวางอันนี้เพื่อถ่วงไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญซึ่งมันแก้ยากอยู่แล้ว หรือว่าอยากจะให้มีตะรันเต้นๆอีกเพราะสภานี้ตั้งอยู่ถนนทหารนะครับ ไปไม่รอดเรือรบหนึ่งลำอยู่ทางซ้ายมือผม รถถังหนึ่งคันยึดได้แล้วสภาแห่งนี้ ทำไมไม่โน้มจิตใจด้วยกันมาแก้รัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญสมัยก่อนประชาชนไม่รู้ สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองเขาถามมากคณะราษฎรก็ตอบไม่ได้ก็บอกว่ารัฐธรรมนูญก็คือลูกชายพญาพหล แต่ตอนนี้มันหูแจ้งตาสว่างครับ จำเลยของสังคมในการถ่วงแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ วันนี้ผมประกาศชัดเจนประกาศสงครามให้ประชาชนแจ้งทราบว่าศัตรูของประชาธิปไตยคือใคร จึงอยากเรียกร้องด้วยความสุจริต ผมไม่อยากสร้างความขัดแย้งระหว่างสองสภา เพราะอย่างไรก็มาตามรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน แต่เห็นแก่ประชาธิปไตยชาติบ้านเมืองเถอะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งเป็นอันตราย ต่อชีวิตความเป็นอยู่เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งหมด นี่คือเป็นปัญหาที่อยู่เฉพาะหน้า ถ้าไม่รีบร่วมมือจับไม้จับมือกัน Forget of the past start of the new ดีไหมครับผมแปลไม่ออกแต่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงมักจะพูดอยู่บ่อยๆ จึงขอกราบเรียนทางท่านประธานกรรมาธิการร่วม และแม้กระทั่งสสซึ่งได้รับอำนาจจากสภาของเรา แล้วไปกลับลำที่สภาสูง กลับใจครับ แก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับเดียวที่แก้ไม่ได้อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ มันอยู่เป็นบนแผ่นพานแว่นแก้วนะครับ ที่นี่เป็นที่แก้ไขไม่ใช่ที่ทวงความเจริญของประชาธิปไตย ใครคนใดไม่แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือถ่วงความเจริญ ผมถือว่าคนนั้นทำลายประชาธิปไตยครับ